สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินคร
สัวัสดีจ้ะพี่น้อง
บ อันนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาหาอยู่หากินหาหน่อไม้อีกแล้วครับ นี่สุมหน่อไม้ของเรา น้ำดำน้ำแดงมาเมื่อคืนฝนตกครับ
ฝนตกแหงขนาด แต่บ่อนห้องบ่าวเคนสติ๊กของบ่แหงเนาะ
<laughs> มาเองพอแต่ดินลายแต่ทางอื่นตกแห้งๆครับเบิ่งน้ำดำน้ำแดงมาเลย
แม่น มันอาจสิตกเหนือจากที่บ่าวเคนสติ๊กอยู่นี่น้ำนี่ค่ะ จากเมื่อวานที่น้ำบ่มีเลย เต็มเลยมือนี้
ก็เลยพากันมาเบิ่งหน่อไม้แต่ก่อนที่เราจะไปรุ่นหน่อไม้
โอ้
ก็ พาพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนกับสาวติ๊ก
เข้ามากะ
มาก็บ่ผิดหวัง
เจอแบบนี้เลย นี่ดิ นะมาเปิดกันแบบนี้ มันจะใหญ่แค่ไหน
ใหญ่แค่ไหน ต้นเพิ่นที่อยู่ใส
เหมือนเดิมหาหน่อไม้สติ๊กสิเป็นคนเอาเสียมเปิดหาแล้วก็จะให้บ่าวเคนใช้มีดตัด
เปิดหา
พี่น้องถามมาคือบ่ใช้เสียมซับเลย สติ๊กซับบ่แม่นจ้ะพี่น้องหน่อไม้หันมันสิเหมือนเราอยากได้เขตนี้ขึ้นสติ๊กสิซับได้เขตนี้แบบนี้
<laughs> เล็งบ่ถึก
เล็งบ่ถูกเนาะ
จ้า แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ
จ้า ดินนูนๆนี่แม่นบอกสติ๊กก็สิใช้เสียมซับๆลงแบบนี้ถ้าเจอมันสิตำตึกๆในมือสาวติ๊กสาวติ๊กสิรู้แล้วก็ขุดเบิ่ง
ขุดเอาในดิน มาลุ้นกันมื้อนี้ สิได้หน่อนางดินงามๆจักหน่อเนาะ หน่อแรกนี่ เสียบหาแบบนี้ครับ ทิ่มลงไปใต้ดิน เจอไหมเจอไหมพี่น้องลุ้นน้ำอยู่ ฮึบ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 
ยังไม่เจอ
ตรงนี้ จะมีสักหน่อ
ตรงนี้อย่าบอกนะว่ามีแค่หน่อเดียวค่ะ รัดหนาเว้ย โอ้พี่ โอเค
จ้า
ยังน้อยอยู่เป็นตาเต่าเต็มเลยโอ้โอ้ใหญ่ก็มี นี่เด้
อืม
เอาค่อยเลือกเอาซ่อนสองพุ่น
โอ้
เดี๋ยว
ต้นสองต้นสามพวก
คอยเลือกเอา ตัวแต่ยังน้อยนี่เด้นี่เด้ยังน้อย สักอาทิตย์แบบนี้ฮะ
เนาะ
นี่เด้โผล่มาแต่ปลายน้อยเดียว
มาสักอาทิตย์
หน่อซ่อนบ่คือตำตึกตึก บ่แน่เด้นี่แม่นบ่
หากบ่
บ่แม่น
หาก ดิ
นี่
เป็น
นี่เด้หน่อนี่
ตาเต่าตาหรือตาโป
ถ้าหน่อแบบนี้เอาไว้ให้เพิ่นเป็น ใหญ่ซะบ่เคนเนาะ
ครับ
เพราะว่า เฮาสิเอาไว้เอ็ดหน่อไม้ดองหน่อแบบนี้ฮะเนาะ
ต้องปล่อยขึ้นสูง
แม่นเฮาสิเลือกเอาแต่หน่อ
ที่อยู่ในดินเนาะหน่อเหลืองๆครับผมไปหากันต่อครับ
ในดิน หน่อเหลืองๆแบบนี้ฮะเอาจ้ะ มาพี่น้อง มาตัดกันแบบนี้ สุ่มนี้มีหน่อเดียวนี่แหละ
ตัดหน่อนี้ก่อนแล้วเราก็ไปเบิ่ง
สุ่มต่อไปเนาะ
สุ่มต่อไปกัน โอ้โห
เด
สุดยอดเลย
หน่อบักใหญ่
ไปหน่อแรกแหกหมานไปหากันต่อครับ
มา หน่อที่สอง สวยใหญ่ อ่อนมาก พวกต่อกันพวกข้างหลังเบาเคน
อีกหนึ่งหน่อ
หน่อนี้ก็สวย จอดขายมีดอยู่บ่มือนี่
มีคมๆอีกแล้ว
นี่ ใหญ่ โอ้อีกฝากพวกหน่อนึง
เดี๋ยวก่อน
ค่อยๆเถิบไป
เอากระสอบมาใส่เลยวันนี้
จะก็เป็นนำกระสอบมาเจอสุมละหน่อ <laughs> สุมแรกหน่อเดียว สุมนี้สามหน่อ
ต้องไปรุ่นอีกทางพุ้น
ฝากคลองที่เคยเดินข้ามค่ะมือนี่น้ำหลายข้ามบ่ได้เลย ฝนเติมเรื่อยๆแบบนี้ก็ออกจังหน่อยก็ออกหลายๆเลยนี่เนาะบอกเคนเนาะ
แม่นจ้ะ
ดี ไป
หน่อพอดีต้ม
จ้าไปหาสุมใหม่กันจ้า
มาลุ้นอีกส่วนหนึ่งพี่น้อง
โอ้หลายสุมนี่ นี่เด้สองหน่อแล้ว เป็นสองหน่อแล้ว โอ้หน่อนี้ยังเอาบ่ได้ผู้เกิดอยู่ในผู้ เห็นไหมบอกเคน
เห็นจ้าอยู่ข้างในเลย
ถึกหนีบอยู่นี่ ปล่อยเพิ่นใหญ่แบบนั้นเนาะ โอ้ ปาด ปาดเต็มเลยบอกเคน
ป๊าดใหญ่หมดละ
มาเมื่อหันยังน้อยอยู่เลยนี่ ปกนี่นี่พี่น้อง บ่เอาเพิ่นมื้อหันเพิ่นส่ำนี่แหละเนาะบ่าวเคนเนาะ นะ มามื้อนี้
แป๊บเดียว
พุ้นน่ะ ดูดิ
ดูดิ ทางในพุ้น ดูดิ สามหน่อ
ป๊าด พี่ พี่บ่าวเคน พี่ พี่นะ พี่นะ ลามมาพี่เลยพี่ นี่ โอ้ อันนี้ไว้ให้เพิ่นใหญ่ซะ ตัดยาก
จ้ะ
นี่สิ
โอ้ พุ้นทางในพุ้น
พุ้นน่ะ
ซ่อนกันอยู่
เป็นหลีมเยอะ
เปิดก่อน
เปิดดู เอ้ย ชึบ พี่
สามหน่อซ้อนกันเลย
สามหรือสี่ สี่บ่ได้หาบ่าวเคน
สี่หน่อ ว้าว ต้องลึกพะล่ำ
ถ่ายให้น้องเบิ่งใกล้ๆ พุ้น เป็นหลีมอยู่ข้างในพุ้น
เป็นหวีเลย
เป็นหวี ใช้คำว่าเป็นหวีเนาะ
เป็นหวีเลย เป็นกล้วยเลย
พี่ พี่ โอเค
พุ้นนะ
ลามมาพี่
อ้อมต้นเลย อ้อมต้นเลยบัดนี้
พี่
โอ้ พุ้นเนาะ
พี่ พี่ แม่นหมดเลย
เต็มเลยพี่น้อง สุมนี่
ข้างในนี่เด้ มีบ่
คุ้มเลยสุมนี่
พี่เด้ หน่อนี่ก็บ่าวเคน พี่เด้ ป๊อด บักใหญ่
ใหญ่คัก เป็นได้ผลได้เนาะบัดนี้
แม่น
แห้งที่แตกออกหลายกว่านี้
อ่ะ เดี๋ยวให้สาวติ๊กเปิดให้ทั่วก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาตัดกันจ้า มาพี่น้องบัดนี้ เปิดไว้หมดแล้ว ต่อไปก็เป็นคิวบ่าวเคน
อยู่สักข้างในเลย
ข้างในก็มุหมุนเข้าไปโลด
ตัดบ่ถนัดเลย
สู้ๆ ได้แล้ว
ชุบ
สู้ๆ พี่น้องรอกินนำอยู่
ได้แล้ว
แต่ช่วงนี้หาขนส่งจะช้าเนาะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม
ปกติกรุงเทพฯ หันส่งมื้อนี้ มื้ออื่นถึง บัดนี้เป็น 2 มื้อ 3 มื้อพุ้น
ชุบ
หาแล้วสาวติ๊กก็จะไปทำการนึ่ง หอมๆ พี่น้อง นึ่งแล้วนะ เห็นบ่เนาะ บักใหญ่เด้ แต่เพิ่นอยู่เหนือดินเพิ่นเลยเป็นสีเขียวเนาะ
จ้า
แต่เพิ่นอยู่ใต้ดินนะเพิ่นสิ
เป็นสีเหลือง
เป็นสีเหลือง สวยมาก บางหน่อก็คดงอคืองาช้างนี่ พี่น้องยังออนซอนนำ ไผ่เกียบเด้อจ้ะ ไผ่ชนิดนี้ชื่อเพิ่นค่ะ ไผ่เกียบ อาจจะเป็นไผ่ป่าของพี่น้องทางภาคใต้เนาะ บ่าวเคนเนาะ
แม่น
พี่น้องว่ามันคือหน่อซางทางเหนือเลย สาวติ๊กก็บ่รู้จักคือกัน อาจสิแม่นก็บ่จักเนาะ
จ้า
เด้ หลีมอยู่ทางพี้
อ้าโต
มา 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 มา
ทางนี้
ริมคลองคือเก่า โอ้ หลีมอยู่ แต่เฮาสิเลือกเอา หน่อใดใหญ่จั่งเอา นี่พี่น้อง เมื่อกี้บ่าวเคนเจออีกหน่อหนึ่งข้างล่าง
ซ้อนกัน
ซ้อนกัน เปิดไว้เรียบร้อยแล้ว ระวังถืกหน่อข้างล่างเด้อจ้า ดี
อยู่ข้างล่างนี่แหละ ต้องจิ้มแบบนี้ อาทิตย์ เป็นหนีบอยู่ที่นี่
แม่น สองยังว่าหน่อย บางเทื่อสาม มันซ้อนกันอยู่แบบนี้แหละ
เรียบร้อย ขาดแล้ว
นี่ สวยมาก
งามแบบนี้
คืองาช้างอีหลี
เหลืองอร่าม
นี่ ถมบัดนี้ อันเฮายังสิบ่เอาจ้ะ มันยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่
ปล่อยให้เพิ่นสูงจักหน่อยก็เอาไว้เฮ็ดหน่อไม้ดองเนาะ
จ้า
แต่ยามมันออกอีหลี เอาบ่ทันพี่น้อง เป็นกอคือเก่า บ่อึด
บ่อึด ปกไว้
ปกไว้ อ่ะ หน่อนี้เอา มันใหญ่ละ เพราะรู้สึกว่าทางอำเภอมีบ่าวเคนสาวติ๊กสองคนที่หา <laughs> เอาไหนก็เอาบ่ทัน มันมีตลอดสายคลองอีกอย่างกันเนาะบ่าวเคนเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ ไปหน่อพุ่นเลยบัดนี้ เห็นแต่ปลายพุ้น ผู้ข้างในผู้เต็มหนึ่งเลยพี่น้องผู้
ข้างในข้างหลายครับ
นี่ เยอะมาก นี่ เอาหน่อนี่ก่อน พู้น บ่าวเคนเอ้ย ข้างในพู้น
ข้างใน
แฮงหน่อใหญ่ มุดเข้าไปผู้เดียวเลยเด้อ
เข้าทางใดเนาะบัดนี้
<laughs> หาวิธีเอาโลด
เป็นอยู่แบบนี้
มีสองหน่อ เบิ่งข้างหลังก็เอา ถ้าหาหน่อไม้ บางเทื่อก็ต้องได้ลอดได้คานได้มุดได้หมุนพี่น้อง
ปะโต
หนีบได้หั่นเนาะ
นี่
ว้าว ฟังเสียงกวด
ปักไง
<laughs> ปาด เอาออกมาใส่กระสอบ ใส่กระสอบเลยได้มื้อนี้ อีกหน่อนึง
เหลืองอร่าม
ดี ไป บัดนี้ ไปหากอใหม่กัน พุ้น กอใหม่ของเรา
เต็มเลย
เดินไปทางพู้น มาพี่น้อง พุ้น สาวติ๊กเปิดไว้เรียบร้อยเลย
สามหน่อ หนึ่ง สอง สาม สิยากอีกแล้ว
ที่มันซับซ้อนเนาะ นี่เนาะ
มันนั่งยาก
อันนี้ ถ้าสิลงมานี่กับผู้ มาบ่ได้ เป็นหลุมอยู่
สอง
อีกหน่อหนึ่ง ฝั่งนี้ ฝากบ่าวเคนก็ยังหน่อหนึ่ง เด้ สาม
นี่อีกหน่อหนึ่ง
สี่กอเดียวนี่ สี่หน่อ ทำการถม ไปหากันต่อจ้า โอ้ นี่เขาออกในหลืบๆ พี่น้อง
อู้ หนีบขนาดเลย เยอะ
ก็ต่อกันกับฟากนี้ก็มี
นี่
อยากข้ามคลองไปหาอีกฟากนึงพู้น มันจะออกหลายกว่านี้
น้ำหลาย
น้ำหลายมื้อนี้ สุมฟากนี่มันยังออกบ่หลาย แต่มันยังน้อย
ส่วนมากยังน้อย
เด้ นี่ดิ นี่ดิพี่น้อง
ยังน้อยแบบนี้ หลายหลาย ต้องทิ้งไว้อีกสักอาทิตย์
นี่ดิ นี่ดิ
อาทิตย์ 2 อาทิตย์
จักอาทิตย์จ้ะ 5-6 มื้อพุ้นแหละ ไป โอเค ออกไปก่อนเลย ข้างนอกมีอีกหน่อหนึ่งพุ้น
ชึบ ปีนป่ายมา
ฮึบ ขุดจิ้ม หาเผื่อสิเจอ นี่ดิ หน่อหนึ่งจ้ะ ยังน้อยเนาะ
ยังน้อย ส่วนมากยังน้อย เต็มเลย
ขาวๆ อะ เบิดสุมนี่ ออกเรื่อยๆ เพราะว่าถึงฤดูฝนเต็มที่ละ
ได้คือเก่า
ได้คือเก่า บ่ได้น้อยเด้อจ้ะ เด้ ผู้ ถ้าเป็นอีหยังนะ
กระสอบกระเป้พาย
กระเป้พายที่เฮาเคยมาแม่น
พอดีเต็มเนาะ พอดีเต็ม
มันสิพอดีเต็ม
อันนี้ได้ครึ่งกระสอบ
แต่มื้อนี้เอาแบบเป็นกระสอบมาเลย
พกพาง่าย
เนาะ
แบกเอา
ไป พาพี่น้องเมือเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า